สวัสดีครับพี่ๆ ทุกท่าน วันนี้อากาศฮ้อนอีหลี มื้อนี้อยู่กับไทอุดรเด้อ นี่ หาแนวส้มๆ กินก่อน ตามันจั่งสิได้สว่าง ฮ้อนอีหลีมื้อนี้ ไปหาเล่นน้ำอยู่ เล่นน้ำไสจั่งสิดีเนาะ คลองบ่ หาแนวส้มๆ กินก่อนมื้อนี้ เพราะว่ามันอากาศมันฮ้อนอีหลี เดี๋ยว ฝานี่ก่อน โอ้